สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกัน เตรียมสอบเข้าม.1 ภาษาอังกฤษในชุด subject and verb agreement นะคะซึ่งเป็น EP ที่ 2 ค่ะ เราเคยคุยกันแล้วนะคะว่าเราจะต้องดูให้ออกว่า subject เป็นพหูหรือเอก แล้วตัวนี้ล่ะคะ Mr. Smith and Dr. John แกเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะเติม verb หน้าตาแบบไหน อ่ะเอาว่าเป็นตัวไหนก่อนที่เราอาจจะเติมได้ มันต่อด้วยคำว่า friends ประโยคนี้น่าจะแปลประมาณว่า Mr. Smith and Dr. John เป็น friends กัน ดังนั้นเป็นคือไม่ is ก็ am ก็ are ถูกต้องไหม นั่นแหละค่ะ เราจึงจะต้องเลือกและว่ามันจะ is หรือจะ am หรือจะ are ข้อนี้อาจจะไม่ยากมาก เพราะว่ามันมีตัวเชื่อมว่า and เวลามันมี and เนี่ย มันเป็นไปได้ว่ามันหมายถึงสองคนใช่ไหมคะ คือ Mr. Smith กับ Dr. John เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็เติม s นี่เห็นไหมความเป็นเอกพจน์ของพหูหรือพหูพจน์ของภาษาอังกฤษอะค่ะ มันสอดคล้องกันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นตรงนี้ต้องควรจะเติมอะไรลองคิดดู อ่ะ เรามาดูข้อที่ 2 The manager and the owner กี่คนคะ เชื่อมด้วย and teaching เอาละเหมือนเราควรจะเติมให้มันเป็น continuous ถูกไหม teaching ควรจะเติมไม่ is ก็ am ก็ are อีกแล้ว เพราะว่ามันบวกกับ teaching มันก็จะแปลว่ากำลังสอน กี่คนคะที่กำลังสอน the manager คนหนึ่งกับ the owner คนหนึ่งใช่ไหม เอาละเพราะฉะนั้นตอบได้แล้วหรือยังว่าควรจะตอบอะไร หนึ่งสองสามถูกต้องค่ะ ต้องตอบ are นะคะ ต้องเป็นพหูพจน์เพราะว่า Mr. Smith and Dr. John เขามีกันสองคน are friends หรือว่า the manager and the owner are teaching เขามีกันสองคนและกำลังสอนทั้งสองคนค่ะ เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ยากนะคะ ต่อไป ข้อ 3 นะคะ rice and curry ข้าวแกง ถ้าดิฉันพูดคำว่าข้าวแกง ดิฉันไม่ได้พูดว่าข้าวและแกง ดิฉันพูดว่าข้าวแกง นั้น not expensive ก็คือไม่แพง ตัวที่จะเติมอ่ะควรจะเติมอีกแล้ว ไม่ is ก็ am ก็ are เพราะว่า verb to be นั้นใช้คู่กับ adjective expensive นะคะ แล้วเติมอะไร is หรือ am หรือ are จนกว่าเราจะรู้ว่า rice and curry เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นั่นล่ะค่ะถึงจะตอบได้ถูกไหม ต่อไปข้อ 4 bread and butter เนขนมปังและเนย เอาละสิภาษาไทยเราแปลว่าขนมปังและเนย มันน่าจะเป็นหรือเปล่าคะตรงนี้ his only breakfast เป็นอาหารเช้าแต่เพียงอย่างเดียวของเขาคงจะไม่มีเงินแหละใช่ไหมคะ ก็เลยว่าเขากินอาหารเช้าแค่เพียง bread and butter เอาไง เอาไงดีคะ ข้าวแกงขนมปังและเนย เป็นเอกพจน์ค่ะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นของสิ่งเดียวกันนะคะ ไม่ได้หมายถึงอาหารสองชนิด เป็นไงล่ะ กลายเป็นว่าเราใช้ and เราก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นพหูพจน์ไปเสียทุกครั้งนะคะ ข้อ 56 บ้าง The teacher together with his students คุณครูด้วยกันกับนักเรียนของเขา watching an action movie น่าจะเป็น continuous แสดงว่าต้องเติมไม่ is ก็ am ก็ are อีกแล้วกำลังดูหนัง action อยู่ เสมือนหลายคนเนาะเพราะว่ามี teacher แล้วก็มีนักเรียนของเขา แต่เวลามันวางในรูป the teacher แล้วก็ comma together with his students เราจะดูมันเป็นเอกพจน์หรือเราจะดูมันเป็นพหูพจน์ดีจ้า teacher นี้คนเดียวแต่ students นี้หลายคน หมายถึงคนนี้หรือคนนี้ หรือหมายถึงทั้งหมดนี้ แล้วจะให้มันเป็นอะไร ว้าต้องคิดนิดนึง ต้องคิดนิดนึง ต่อไป Mrs. Alice as well as her kids นะคะ Mrs. Alice เนี่ย รวมทั้งลูกๆของหล่อนด้วย going to the zoo กำลังไป zoo กัน ตรงนี้ก็น่าจะเติม is หรือ am หรือ are อีกแล้วเนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็น continuous กี่คน ถ้าพูดจริงๆมันก็มากกว่าหนึ่งเนาะ เพราะอลิสแล้วก็ลูกๆด้วย แต่ถ้าเขาเอามาจัดเป็นประธานโดยใช้ตัวเชื่อม together with หรือใช้ตัวเชื่อม as well as แล้ว แล้วก็ เราจะต้องพิจารณายังไง is หรือ am หรือ are Is ค่ะ เพราะว่าเขาหมายถึง the teacher เป็นประธานนะคะ ในขณะที่ together with his students จะเป็นตัวขยายเท่านั้นไม่ใช่หนึ่งในประธาน หรือว่า Alice นะคะ เป็นประธานแต่ as well as her kids นั้น เป็นแค่ตัวขยาย Alice เท่านั้น เวลาเจอข้อสอบแบบนี้นะคะ เราอาจจะถูกฟันหัวแบะได้ไม่ใครยากมาก เพราะว่าเราดูความหมายเป็นหลัก ข้อสอบชุดแรก 1 2 เนี่ยที่มันเชื่อมด้วย and เนี่ย teacher ก็คิดว่ามันไม่ยากมาก เพราะว่าความหมายกับวิธีคิดของฝรั่งนั้นอันเดียวกัน คือความหมายเป็นพหูพจน์ แล้วก็คิดก็เป็นพหูพจน์ คิดว่ามันเป็นประธานพหูพจน์ ข้อที่ 3 4 นั้นมันดูเหมือนเป็นพหูพจน์ได้ เพราะว่ามันมี and นำแต่เนื่องจากว่าอาจสมมติข้าวแกง rice and curry เราก็เรียกว่าข้าวแกงเลย แต่ว่า bread and butter บังเอิญว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมไทยเนาะเราก็เลยเรียกมันว่าขนมปังและเนย แต่มันก็ยังพอจะเข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องของอาหารชนิดเดียว แต่อันนี้ค่ะเราต้องจำนะคะว่า together with กับ as well as เนี่ยอยู่ในวิสัยที่เป็นแค่ส่วนขยาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีคอมมาแบบนี้นะ ดูง่าย ถ้ามีคอมมาแบบนี้เนี่ยคิดไปก่อนเลยว่าข้างหลังเป็นแค่ส่วนขยาย ดังนั้นเราจะดูประธานแต่เพียงข้างหน้าเท่านั้น แน่นอนที่สุดถ้าเป็น the teachers เติม s เนี่ยค่ะ มันก็ต้องเป็น are ไม่เกี่ยวกับ students ที่เติม s อยู่แล้ว โอเคไหม เรามาดูคำศัพท์เรานะคะ ถ้า subject มี and เชื่อมเท่ากับพหูพจน์อันนี้ตาม 1 2 ถ้า subject ถ้าเป็นคำที่ใช้คู่กันอยู่แล้ว แล้วก็พูดถึง 1 ชิ้นนั่นคือข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ ถึงจะเชื่อมด้วย and ก็เอกพจน์ แล้วก็ถ้า subject มีคำเชื่อมต่อไปนี้นะคะ เช่น with together with as well as including นี่แปลว่า แปลเหมือนกันกับข้างบนเนี่ยนะคะ ก็คือว่ารวมทั้งด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้า excluding นี่แปลว่าไม่รวมนะคะ ต่อไป in addition to like including ซ้ำ along with นะคะ แล้วก็ accompanied by ยกเว้น exclude เนี่ยค่ะ ทั้งหมดก็แปลว่าและ <laughs> แปลว่าด้วยกันกับ แปลว่าด้วย แต่ว่า excluding แปลว่าไม่รวม อย่างไรก็ตาม มีวิธีคิดแบบเดียวกัน คือเป็นแค่ตัวขยายของประธานนะคะ ดังนั้นทำให้เราจะต้องดูประธานที่แท้จริง มันเป็นเอกพจน์ มันก็เป็นเอกพจน์ มันเป็นพหูพจน์ มันก็เป็นพหูพจน์นะคะอ่ะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนที่ teacher อธิบายว่า the teacher เป็นเอกพจน์ มันก็เป็นเอกพจน์ ถ้า the teachers เป็นพหูพจน์ มันก็เป็นพหูพจน์ ดังนั้นตัว together with his students นั้นไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวแปลว่าเป็นแค่ส่วนขยายเท่านั้นค่ะ การบ้านอยากได้ไหม นะนิดนึงนะ นิดนึงนะ milk and butter, dad and his sons แล้วก็ the teacher together with her students นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเติมไม่ is ก็ am ก็ are ละค่ะ teacher พยายามเลือกให้มันเติมตัวเดิมมาอยู่แล้ว เพราะว่ามันขอทำความเข้าใจก่อนว่าประธานเอกพจน์ หรือประธานพหูพจน์ จะได้เลือกใช้ได้ถูกต้องว่าไม่ is ก็ am ก็ are นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ที่ 3 นะคะ เดี๋ยวมาเฉลยให้ ก็คิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะได้มีมุมมองแล้วก็มีการฉุกคิดขึ้นมานะคะว่าในภาษาอังกฤษนั้น subject และ verb มันต้อง agree กันค่ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้เป็นกำลังใจให้ครูสุได้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ครูสุจะพยายามลงคลิปให้ได้ในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ